ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สืบเนื่องจาก คลิปที่แล้วนะครับสองคลิปที่ผ่านมาครูก็ได้พูดเรื่องของวงดนตรีสากล ในวงในรูปแบบต่างๆนะครับ วงออเคสตราแล้วก็คุยไปแล้ววงแชมเบอร์แล้วก็พูดไปแล้วแล้วก็ วงแจ๊สนะครับต่อไปแล้วก็จะพูดวงดนตรีที่เหลืออยู่นะครับ วงดนตรีที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับคือวงวงคอมโบนะครับวง combo band เป็นวงดนตรีนะครับที่มีขนาดเล็กแล้วก็ใช้เครื่องดนตรีที่มี น้อยชิ้นนะครับ เหมาะที่จะใช้บรรเลงในงานรื่นเริงต่างๆและเป็นที่นิยมของบุคคลทั่วไปเนื่องจากเป็นวงที่มีเครื่องดนตรีน้อยชิ้นนะครับ สำหรับบทเพลงที่ใช้ในการบรรเลงนั้นใช้ได้ทุกประเภทนะครับอันนี้คือประเภทวงคอมโบนะครับ ต่อมานะครับก็คือวงสตริง วงสตริงนี้ก็จะเป็นวงดนตรีขนาดเล็กประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทที่ใช้พลังงาน ไฟฟ้าเป็นหลัก แต่บางครั้งอาจจะมีเครื่องเป่าร่วมบรรเลงด้วยเช่นทรัมเป็ตแซกโซโฟนอย่างนี้นะครับ วงดนตรีประเภทนี้เราจะหาดูได้ง่ายนะครับ เนื่องจากเป็นที่นิยมของบุคคล ทั่วไปนะครับทั้งไทยทั้งต่างประเทศตามร้านอาหารหรือว่าการแสดงโชว์ตามงานต่างๆก็จะเป็นวง วงแบบนี้ซะส่วนมากนะครับเป็นวงสตริงเพราะว่าเหมาะสมในการเล่นเพราะเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ไฟฟ้าแล้วก็เหมาะที่จะออกเครื่องเสียง แล้วก็เพลง ในสมัยนี้เพลงในยุคนี้ก็ใช้เครื่องดนตรีประเภทนี้ในการทำออกมา ก็เลยเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมกัน อีกวงหนึ่งนะครับก็คือวงโยธวาทิต วงโยธวาทิตนะครับเป็นวงดนตรีที่ประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าเป็นหลัก โดยมีเครื่องตีเป็นส่วนเสริม เครื่องตีหรือว่าเครื่องกระทบนะครับ percussion นั่นเอง วงโยธวาทิตนี้นะครับอาจจะเป็นวงดนตรีของทหารนะครับแต่ทุกวันนี้ วงโยธวาทิตนี้ได้ถูกนำมาใช้ในโรงเรียน ซึ่งหลายโรงเรียนก็มีชื่อเสียงในการไปประกวดวงโยธวาทิตหลายโรงเรียนนะครับ เขาจะใช้ในการเดินสวนสนาม เป็นหลักนะครับนิยมบรรเลงประกอบกิจกรรมต่างๆเช่นการเดินสวนสนาม นอกจากนี้ยังมีการประกวดแข่งขันกันเป็นประจำ ทุกปี วงโยธวาทิตนี้นักเรียนสามารถหาดูได้ตามโรงเรียนทั่วไปนะครับซึ่งโรงเรียนของเราก็มีนะนักเรียนก็จะเห็นกันอยู่บ่อยๆตอนเช้าที่เขา ลงไปเล่นเพลงชาติอันนี้เขาก็เรียกว่าวงโยธวาทิตนะครับก็จะมีเครื่องดนตรีก็จะมีเครื่องเป่าลมไม้เครื่องเป่าลมทองเหลืองแล้วก็เครื่อง percussion ที่ใช้เล่นกันนะครับ อ่าต่อไปนะครับก็คือวง วงแตรวง วงที่ประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องทองเหลืองและเครื่องกระทบ เหมาะสำหรับใช้ในการบรรเลงกลางแจ้งหรือว่าการแห่นั่นเองนะครับ วงนี้ มีลักษณะคล้ายๆกันเลยกับวงโยธวาทิตนะครับแต่ จะ มีแนวเพลงในการเล่นที่ไม่เหมือนกันนั่นเองครับ ซึ่งวงโยธวาทิตเขาก็จะใช้ในการสวนสนามแต่อันนี้แตรวงก็จะใช้เพื่อบรรเลงในการแห่เพื่องานรื่นเริงทั่วไปนะครับ อ่าสุดท้ายนะครับ อ่าเรื่องวงดนตรีก็ได้จบลงแล้ว กิจกรรมที่ครูจะให้ทำนะครับให้ ให้นักเรียนวาดภาพลายเส้นวงดนตรีสากลพร้อมทั้งบอกความประทับใจ ของวงที่นักเรียนเลือกเลือกมานะครับ อ่าสำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ